มีใบขายกันไหม ฮะ ตำรวจมา ใบมีก่อนน่ะ
มันมีป่ะ
มันมีใบ ผมว่ามันมีใบ ไป ไป โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห วันนี้มีการนัดตวย จะเอามะม่วงมาเจาะขายนี่ เอาไว้ใจ๊ ไว้จ่าย เอาไว้ใส่ยอดมันมาขับ ไปรอเงินดิจิตอลตี้แจ้งนี่มันบ่ได้หักเรียก โอ้ ปู่ห่านั่นมาล่างมาขายตี้หั้นเห็นละก้า ซ้ำบ่ได้เอาหนังสือพิมพ์ เอาสาดจองไว้สักกำอะ ปู่เคี้ยวว่าวัน โอ้ มาขายเหมือนกั๋นเนี่ย โอ้ย ใหญ่ๆ นะ เอ้า มันอย่างอี้ ของอย่างอี้มันก๊ามันขายเหมือนกั๋นเนาะ มันก็ต้องว่า เอาอย่างเปิ้นอู้กั๋นนะกะ มานใผมานมันนะกะ ผ่อป้อก๊าชิ้นหมูไปขายในกาดเป๋น 20 เจ้าเปิ้นยังได้ขายเนาะ ของเฮามีแค่สองเจ้าบ่ได้ กิโลเต้าใดเนี่ย กิโล 15 บาท 3 กิโล 100 ป้อเฒ่ามันได้ขาย กิโล 15 ป้อสีตึงเซอะอยู่หั้นน่ะ มาเขียนป้ายอย่างนี้ลูกค้าไปเข้าร้านอย่างใหญ่อะ
แม่นโลว่ะลุงชัย ดูมัน
ถึงว่า เพื่อหื้อยังมาแข่งกิโล
เอามาซื้ออย่างนั้น นี่ก็มีเนอะ
ขอ 10 บาท
ร้านนี่ก็มีเนอะ
กิโล 7 บาท 5 บาท
อันนี้ของลุงเนอะ กิโล 7 บาท อันนี้เป็นโชค
เอาคืน กิโล 7 บาท เอาคืน
อันนี้เป็นโชคอนันต์แต๊เนอะ ของลุงนะ
7 บาท
7 บาทแล้วก็ 3 โล 50 ร้านนี้ของลุงจะเป็นกลิ่นทุเรียนเนอะ
ลุงมาทุเรียนอะ
ขอฟรีได้ป่ะครับ
โอ้ มันได้แต่ลุงเจาะสตางค์อยู่
เฮ้ย มีใครมีตังค์อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย ผมมี 5 บาทอะ ขอแก่นได้เหรอ
ได้ครับ อันลุงจะพูดตื่นหน่อยน้อย
โอ้โห
ผมมีแต่อะ
กิโล 7 บาท
7 บาท ก็ผมมี 5 บาท
หมดแล้วเพื่อน
ขอบคุณนะไข่
ฮะ เอาลด 2 บาทไปได้เหรอ
ได้ครับ
ลดไม่ได้เลยอะ
วุ้นกิโลเท่าใด ร้านข้างๆ นี่กิโลเท่าใด
ลุงชัยครับ
ครับ
บะม่วงส้ม บะม่วงหวานครับ
โอ้ มันก็ส้ม
ส้ม ส้ม ส้ม
ส้มป่นหวานนะครับ
ส้ม เจ้าอันส้ม
โอ้ เจ้าปุ่นก็มีแล้วครับ เจ้านี่หวานกว่าก้าฮะ
อันนี้หวาน ไปหวานกว่า ไปหวาน อ่ะ ส้มเลยอ่ะ พอแน่เจ้ามาอ่ะ เออ มันหวานนะ เออ ปาดคอคนขายปะ ส้มกำแล้วค่ะเป๊ะ
ครับ เอา
กิโลเท่าไหร่
เนี่ย กิโลของลุงชัยโลกี่บาทครับ
กิโล 15
กิโล 15 โอ้ กิโล 15 3 กิโล 100 ก่อน
ได้ค่ะ
โอ้ ของเสม 3 กิโล 50 เลย
อันนี้ 7 บาท
โอ้ 7 บาท โอ้
3 กิโล 10 ครับ เอาเลือกเอาเต๊อะ ชอบอันใดก็แล้วแต่ ของอี้มันบังคับคนซื้อถึงได้
เอา
เลือกเอา เลือกเอา
เอาตี
จะเอาเจ้าหั้นก็เอา เอาเจ้านี่ก็เอา เลือกเอาเต๊อะครับ
ครับ 20 บาทไปก่อนครับ
เอานี่เนาะ
ไปซื้อเจ้าปู้นนะ มาจ้างตี้ปู้นเนอะ บ่ต้องมาจ้างเพเนอะ
แล้วนี่ใหญ่นะ เอาวัดดวงบ่ เอาอีกสองแก่น มันง่าย เอาสองแก่นพอเนาะ เอาสองแก่น 20 บาทเนาะ เพราะว่ามะม่วงลุงเนี่ยมันหนัก โอ้ ตัวแก่นนึ่งเกิ่งกิโลกันไหนล่ะ เอาไปสองแก่น บ่ต้องจ้าง วัดดวงใส่กันนะ อ่ะ ลุงก็ต้องวัดดวงเอาสองแก่น บ่ต้องใส่ถุง เออ ตังค์ออกกำลังมาด้วย ขอบคุณเนอะ
ขอทำแก่นเหมือนกันครับ
พอละ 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 หนัก โอ้โห มะม่วงลุงมันหนัก เอาเถอะ ยินดีเนอะ ครับผม มัน
Nice.
A few moments later.
เอา หยุด มีใบขายกันไหม ฮะ
ตำรวจมา ใบมีก่อนน่ะ
มันมีป่ะ
มันมีใบ ผมว่ามันมีใบ ไป ไป
โอ้โห
อะไรเนี่ย โอ้ย เงียบเผากันน่ะ
ไอ้ยังได้ป่ะ ขายมะม่วงยังได้มีใบด้วยป่ะ
ไอ้ยังมีแบบใบก๊าขาย มีใบขายมะม่วงด้วยกะ
ฮะ ของงงป่ะ
เกิดมาประเทศนี้ฮะ อย่างมาอี้ล้ำเหลือป่ะ
เออ
โอ้โห จะเงียบเผาแต่น่ะ ตำรวจน่ะ
มีไหนแล้ว ไปแล้วครับอ่ะ
มาแหมแล้ว ล่น ล่น
ไป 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 มาแล้วบ่ะ
โอ้ ครับผม สวัสดี สวัสดีครับ เป็นยับผมเถอะ
บ่ใจ้ ผมจะมาขอซื้อใบมะม่วงนะ บ่าเดี่ยวเนี่ย
โอ้ อะหยังก็ครับ
ลุงชัย มานี่ก่อน มานี่ก่อน
ลุงชัยมาอู้ครับ
มานี่ก่อน
ครับผม ครับผม
โอ้ย มานี่ก่อนนะ มานี่ก่อน จะหนีไปไหนล่ะ จะล่นไปไหน
อะหยังก็ครับ
ผมมาซื้อใบมะม่วงนะฮะ เจ้านายสั่ง โอ้ เอาไปทำปุ๋ย
หมายความว่ามาเซาะซื้อใบมะม่วง
แม่นแล้ว มาเซาะซื้อใบมะม่วง โอ้ จะไปกั๋วหยังล่ะ
เออ ก็นึกว่ามายับ
เออ บ่ได้มายับ มาซื้อใบมะม่วงไปทำปุ๋ยหมัก
โอ้
ปอ
ปอ ก๋านโล่นหิมต๋าย
โอ้ ครับผม วันหลังขออู้หื้อมัน
ได้ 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 อู้มันสุดๆ
อู้มันสุดๆ เนาะ จบมันสุดๆ ครับ อู้
ไป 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 กะว่าจะมาซื้อใบเอาไปทำปุ๋ยสักหน่อย เจ้านายสั่งมา เนี่ยมันเห็นตำรวจนะ ทุกครั้งเลยเห็นเป็นคนร้ายนะ นะครับ ตำรวจเนี่ยช่วยเหลือประชาชนตลอดนะครับ โรงพักสารภี
จืด ปล่อยแซง
แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมาเนี่ย
อ้าว